ก็วันนี้ก็มาขี่มาขอโทษพี่น้องเพชรบูรณ์ที่ขี่รถหวาดเสียว
เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โห
ไม่ทำแล้วพี่ ขี่รถไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
นะรู้เท่าไม่ถึงการอะไรประมาณเนี้ย
ง่วงนอนง่วงนอน
เล่นเอาคนด่ากันทั้งประเทศเมื่อแก๊งน้ำไม่อาบ ยกก๊วนขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นภูทับเบิกด้วยท่าทางที่น่าหวาดเสียวทำเอาผู้ใช้รถใช้ถนนไปเสี่ยงตายด้วย ล่าสุดหนึ่งในผู้ร่วมทริปเข้ามอบตัวกับตำรวจสภ.วิเชียรบุรี พร้อมยกมือไหว้ขอโทษชาวเพชรบูรณ์อ้างว่าทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ แต่เรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ไปติดตามกับข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ครับ
สบาย ก็คนมัน
ใช่ป่ะ
ว่าเป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โห
เออ
โอ้โหโอ้โหเชอเชอ
เจเจ
เดี๋ยวเผื่อมันเสียหลัก <laughs> โหดเกินแต่ก็ถ่ายคลิปมาได้แต่โอ้โหค่อยเท้าด้วยเป็นไง
ในข้างหน้ามึงบอกว่ามึงแซงมั้ยมึงบอกมันนอนอยู่
ง่วงนอนง่วงนอน
แต่ไอ้เหี้ย กูแซงไม่ได้ก็บอกอยู่
คนมันง่วงนอน
คิดว่าทำไมไม่ไปด้วยกัน เออ ก็บอกแซงไม่ได้
โอ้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 
มึงก็แซงไม่ได้เหมือนกันเลยมึงจะไปขับจี้มันเดี๋ยวถ้ามันมีอุบัติเหตุนะเจก็ขับไปไกลไม่จี้กันขนาดนั้น
โอ้โอ้โอ้ ไปแล้วไปแล้ว
ก็วันนี้ก็มาขี่มาขอโทษพี่น้องเพชรบูรณ์ที่ขี่รถหวาดเสียว ขี่รถไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
นะรู้เท่าไม่ถึงการอะไรประมาณเนี้ยขอโทษด้วยครับ
ค่ะ ขอโทษ ต่อไปจะทำอีกไหม
ไม่ทำแล้วพี่ <laughs> เห็นแล้วไม่ทำแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ครับ
ค่ะคนเพชรบูรณ์ใจดีไหม
ใจดีครับ
ใจดียังไง
ก็ไม่นี่ไม่อะไรมากครับ
ค่ะ
นั่นแหละพี่ขอบคุณครับขอโทษทีครับ
ค่ะ
ล่าสุดตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น และขับรถโดยประมาทหรือน่าหวาดเสียว ตามพรบจราจรทางบก ต้องโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน ปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ พร้อมยึดรถคาวาซากิไว้เป็นของกลาง ก่อนทำเรื่องรวบรวมพยานหลักฐานส่งฟ้องศาลต่อไป